พอดีขึ้นใช่ไหมพอใจเย็นลงแล้วเนี่ยก็จะหายโกรธราชบุตรเราแล้วก็จะให้อภัย
ไม่โกรธกูไม่หาย กูไม่หาย
แล้วก็จะให้อภัย
ไม่ให้กูหวัดดี กูไม่มีทางให้อภัยเพราะกูไม่ใช่พระอภัย กู
ไม่เกี่ยวกับพระอภัย
ไม่มีปีที่จะไปให้อภัย
ไม่
ไม่ใช่
ได้อยู่ที่พระอภัยอยู่ที่มึงเนี่ย
ไง อยู่ที่กูความโกรธ
ให้อภัยราชบุตร
กูเดี๋ยวกูจัดการกูเองกูเกลียดกูโกรธได้กูระบายหวัดดี
โอ้ย
คนเราเนี่ยอยู่ด้วยกันมาเนี่ยมึงว่า
ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้ว
20 ปีจะบวชได้อยู่แล้ว
ไอ้ยืด
มึงไปไหนอะ
โอ้โห
ไปคุยกับพยาน
พาแม่นั่นวันนี้สายันสยาอันนู้นกินได้
มึงไม่ขึ้นไปนั่งกับพวกกูอะ กูไม่อยากฟังใคร
อันนี้กินไม่ได้
ไปคุยกับดวงใจ
มึงก็เลิกกู
อันนั้นโถส้วมอันนี้มัน
คุยกับแฟน
กูไม่จะฟังใครเลยเนี่ย
โถ คนเราไม่เหลือคนมีคนจนเข้าไปโอ้โหด่ากูยังหมูยังหมา
คิดถึงนะเนี่ย
เลวยังเล็บตระกูลเนี่ยวันนี้ แล้วเราอะโอ้โหทำไมอะกูเป็นเด็กวัดใช่ไหมกูเดินไม่ได้เนี่ย
ไอ้ยอด
เขาก็เดินแล้วเหมือนกูเนี่ย
ไอ้ยอด
อะไร มึงจะมาให้อะไร15กูอะ ไม่เอาที่15 1เฮ้ออะไรไม่เอา
หนึ่งยังอยู่เหรอ
กูมีมันยังมีหนึ่งอยู่อะไร เรื่องหวยเนี่ย
ถามเฉย
หอนี่ก็หายนะวอนี่ก็วอดวาย
แล้วยอยักษ์
ยอนี่ก็ย่ำแย่มึงจะไปเล่นกันทำไมฮะ กูพูดถึงองค์สายันอยู่เฮ้ยไม่พูดองค์พูดองค์ทำไม
ก็ดีแล้วเอ้ย
ไอ้ยัน
องค์ราชบุตรสายัน
นี่เจอหน้านี่กูจะ
เฮ้ย
ใส่คอนเวิร์ตนะเอาไปชุบน้ำแล้วเตะแม่งให้จนกว่ารองเท้ากูจะแห้ง
โหดเลย
ใจเย็นๆใจเย็นๆให้อภัยกันได้หรอกนะ
จะจับ แหกตูดและเอาพริกป่นราด
โอ้โห
ให้ทางนี้
โอ้โห
แถบไงแถบ แหกตูดและเอาบัตรเครดิตรูดขึ้นรูดลง
ทำใครเนี่ย มีบัตรเครดิตเหรอมึงเป็นเด็กวัดอะ
ตูดใครตูดใครกูมีตูดใครตูดไอ้ยัน เกลียดยันเล็บอย่าให้กูเจอหน้านะกูจะเอาเนี่ยศอกกูเนี่ยเขาเบาตาบ้า
พอแล้วพอแล้ว เฮ้ย
แล้วง้างออกบ้านี่แหกอย่างนี้ ทำกับใครทำกับไอ้ยัน เกลียดมากแต่เขาก็มีดีอยู่บ้าง
มันไม่น่าคบ
ใคร
เฮ้ยฟังนะเว้ยเพื่อน
หมายถึงใครเนี่ยงงไปหมดแล้วเนี่ย
องค์ราชบุตรสายันน่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ตูดไปเคืองไม่ได้
มึงต้องแหกตูดเอาพริกป่นเลย
เฮ้ยไอ้ปากหมาจะสั่งประหารซะ คนอย่างมึงเนี่ยคบไม่ได้
จะโดนประหาร
เฮ้ย
ยอดหมายังดีกว่าเฮ้ย
ใครจะพบ
เฮ้ย
องค์ราชบุตร
ทำไมอ่ะ
นั่งก่อน
โอ้โห
สมุนพระนั่ง
ไม่ต้องลึกลิ้นลงไม่ต้อง
จ๋อจ๋อ
จ๋อจ๋อนั่นหมาเปล่า
จ๋อลิงลิง
เอาลิงเหรอ
จ่อหมา
จ๋อ
คนในเมืองไง
จ๋อไปว่านั่ง
ไม่เคยเราไม่เคยเที่ยวสวนสัตว์อะ
ราชบุตรมาตั้งแต่เมื่อไหร่ทานอาหารมาหรือยัง
มานานแล้วไม่ได้กินอะไรมาเลยเดินมาหิวด้วย
ที่วัดมีอะไรกินไหมล่ะ
เอาอาหารว่างไปกินก่อน
ไหนอาหาร
นี่ไงไม่มีอาหารว่าง ฮ่าฮ่าตลกไหม
ตลกจังเลยเดินมานานแล้ว ตั้งแต่ได้ยินว่าจะตบไอยัณห์น่ะ
ตบอะไร
ก็จะตบไอยัณห์จะอะไรอะไรเอาพริกโรยที่ไหนไอยัณห์ไหน
ตรงนี้แหละแต่ว่าจะตบบอลเล่ด้วยกัน
แซวแฟน
จะตบมันเราไม่อยากเล่นบอลเล่ไปตบอะไร
เอาไป
บอกเกลียดไอยัณห์นะยันไหน
ไอ้ยันทุกเวท
ยัน
อ๋อไอ้คนที่อื่น
พระองค์ยัน คนที่อื่นยันกำแพงเพชรนู่น
อ๋อ
ไม่ใช่ยันนี้
ไม่ใช่อันนี้ยันทุกเวท
อืม <laughs> ไม่มีอะไรหรอกพะยะค่ะองค์ราชบุตร
ยันตลอดเวท
เล่นลิเกทุกคืน
หลายที่นะ
บางครั้งก็ยันข้ามเวท
ต้องข้ามคืนเพราะงานมันเยอะ
ผมเลยบอกน้ำเพชรแบตหมด
เฮ้ย ขยันพูดจริงๆ
พี่หมายถึงใครเนี่ย
ก็ยันตลอดเวทเฮ้ยโอ้ย เราชื่อยันอะไรสายัน
คนที่อื่นเนี่ยไม่เกี่ยวกับราชบุตร
ไม่ใช่ยันนี้คนละยันกันไม่ใช่แน่นะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อนถามก่อนเลยที่มาวันนี้ จะมาถามว่าโกรธหรือเปล่าที่เสด็จแม่ไล่กลับมาแบบนั้นน่ะ
ขอเดชะพะยะค่ะ
โกรธไหมเนี่ยฮะ
กระหม่อมฉันน่ะพูดจากใจจริงๆเลยว่ากระหม่อมฉันน่ะไม่เคยโกรธองค์ราชบุตรสายันเลย
ขอโทษนะขอโทษ
เรื่องแบบนี้เนี่ยกระหม่อมฉันเป็นเด็กวัดก็เป็นเรื่องธรรมดาพะยะค่ะกระหม่อมฉันทำใจไว้แล้วพะยะค่ะ
สนธยาไม่โกรธ
ไม่โกรธพะยะค่ะ
ไอ้ยืด
ไอ้ยืดก็ไม่โกรธ
ยอดโกรธไหมเนี่ย
ไม่โกรธพระเจ้าค่ะ
รักไหม
ที่สุดในหัวใจ
ขอบใจนะที่ไม่โกรธและไม่เกลียดกัน
โปรดจงรับลูก
เราจะมาขอโทษ เอาเป็นว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะพาไปถูกแม่ไล่แบบนั้น
กระหม่อมฉันเข้าใจพะยะค่ะ
ตัดทิ้งไปเลย
พะยะค่ะ
เรื่องที่ผ่านมาอย่าไปคิดถึงมันนะยังไงเราสี่คนก็เป็นเพื่อนรักกันอยู่ดี
เจ้าค่ะ
เราไม่เคยทิ้งเพื่อนอยู่แล้วแล้วที่มาวันนี้มีข่าวดีจะบอก
ข่าวดีอะไรเหรอพะยะค่ะ
สนธยาและก็ยืดกับยอดได้เป็นทหารรับใช้ชาติกันแล้ว
พวกกระหม่อมฉันได้เป็นทหารแล้วเหรอพะยะค่ะ
ได้เป็นแล้ว
โอ้ได้เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่พะยะค่ะ
อ้าว
ยังไม่ได้เห็นเปิดรับสมัครทหารเลยพะยะค่ะ
ไม่ต้องสมัครเรารับไว้เอง